ขอเพียงคุณมีฝันอันบรรเจิด จะก่อเกิดศรัทธากล้าสร้างสรรค์ ทำนิวไลฟ์นั้นไม่ยากหากทำพลัน คุณเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตคุณ สวัสดีครับ อนุสรณ์ ตันธนะครับ Rainbow Director The Freedom Team ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจ Double Super Rainbow คุณดำรงและคุณสุภานีตันธนะ ภายใต้สายงาน Double Super Rainbow คุณพัศิรัตน์ปินวัฒนา ครับ ผมเข้าสู่ธุรกิจ New Life ด้วยความเชื่อครับ ความเชื่อและความฝันเท่านั้นครับที่จะพาเราสำเร็จได้ ความเชื่อในอันดับแรกคือผมเชื่อตัวเองก่อน ผมนำตัวเองเข้าสู่ธุรกิจนี้ด้วยความเชื่อ เชื่อว่าไงครับ เชื่อว่าผมต้องทำได้ครับ อันดับที่2ผมเชื่อในบริษัท นิวไลฟ์เวิลด์ไวด์แห่งประเทศไทยก่อตั้งมาเกือบ 20 ปีครับ ยังไงก็มั่นคงครับ อันดับที่3คือผมเชื่อในสินค้าของบริษัทนิวไลฟ์ซึ่งมีคุณสมบัติดีมาก ผักเม็ด ส้มเม็ด ปลาเม็ด และแคลเซียม ผมใช้อยู่ประจำ อันดับสุดท้ายคือความเชื่อในทีมงานครับ ผมมีทีมงานที่ทำงานตรงนี้ได้ดีมาก ทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ใส่ใจดูแลกันตลอดเวลาครับ ผมทำนิวไลฟ์มาระยะหนึ่ง นิวไลฟ์สามารถตอบโจทย์ผมได้ในระดับที่ว่าพอใจเลยทีเดียวครับ อันดับแรกคือผมมีรายได้ที่ดีในระดับที่ผมพอใจเลยครับ อันดับต่อมาก็คือผมสามารถพิชิตรถยนต์ที่ได้จากธุรกิจนิวไลฟ์นี้อีก1คันครับ อันดับต่อไปคือผมสามารถนำพาตัวเอง ครอบครัวและทีมงานเข้าไปเที่ยวต่างประเทศถึงปีละ2ครั้งครับ ทุกๆท่านครับ ที่ท่านมาวันนี้อยู่ในระหว่างตัดสินใจที่จะทำธุรกิจนี้ดีหรือไม่ ท่านตัดสินใจได้เลยครับ ท่านมาถูกที่ถูกเวลาและถูกทางครับ ในเมื่อทุกคนทำได้หลายๆคนทำได้ คุณก็ต้องทำได้ครับ ครับ และพบกันใหม่ใน Double Super Rainbow สวัสดีครับ